ใจตัวเองหน่อย2 Booyah เลยโกนหัวเลยนะฮะ
<laughs>
งั้นเอางี้ดีกว่าถ้าวันนี้มินิมอลได้2 Booyah เดี๋ยวซีน่าจะโกนด้วย
เดี๋ยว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 
ผมบอกเลยตัวเมจิกตรงนี้สมิงเข้าไปยิงกดน็อกมา1คนและอันนี้ดนนะฮะไม่ใช่เดทนะครับเป็นดนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
ตามมาซ้ำตรงนี้แล้วคิวไปได้เป็นที่เรียบร้อยแต่ตอนนี้ไปเสียไปเจอหน้าฟิกเซอร์ที่ตามมาเลิกทางด้านหลังตรงนี้แล้วดาวไป2คนแล้วชาร์จสะบัดเข้าไป
โอ้โห
แล้ว BDC จบ3ไมเซ็ตจบ2ฮะ Magic Esport ฟิกเซอร์คนเดียวพาทีมคว้า Booyah ได้อะ
โอ้โหเรียกว่ามาแบบชุลมุนครับเหนือความคาดหมายนะสำหรับในช่วงของการปะทะสุดท้ายครับผม
โอ้โห ไปดู Player of the Match กันฮะ ไปนั่นน่ะฟิกเซอร์ครับจะเป็นใครไปไม่ได้แล้วดูตัวเองเก็บไป6 kill
ใช่
กับอีก 1,427 damage ครับท่านผู้ชม
เหมือนกันครับ KOG แล้วตรงนี้เดลต้าเอ็กก็ยอมแลกชีวิตไปจบอันดับ6ครับแต่ว่าเมจิกสปอร์ตมาแล้วครับโดนบูเก็บแคสเปอร์มาจบอันดับ4ครับไล่มา3 kill ติด
เหลือ KOG เหลือเมจิกเหลือ NCA แล้วขาไปหักตรงนั้นครับโดนบู
โอ้ยดูครับ
เควินเหมือนจะเหลือคนเดียวนะ
ใช่ครับอุ้ยแต่แผนดีมากครับเอาโดนบูมาเป็นตัวล่อครับแล้วเพื่อน3คนวิ่งเข้าไปรอเสิร์ฟเควินถึงที่ครับประกบ3แล้วมาแล้วครับเมจิกเกมนี้จะปิดเอา Booyah พร้อม10 kill ตรงนี้ไล่มางัดมา1ทีงัดมา2ทีแล้วเรียบร้อยครับ
ครับ
โอ้โหแล้วโซนนี้ครับดึงเชิงดึงมุมกันอยู่ครับเหลี่ยมเมจิกตรงนี้ไม่อยากจะรอนะเอาฟิกเซอร์เข้ามารอก่อน เปิด scout เห็นทุกคนแล้วครับแล้วเอาแล้วจะออกมาได้หรือเปล่าตัว
ไล่ตามไล่ตาม
อุ้ยหนังไล่ล่าก็เกิดขึ้น
ไล่ตาม
มาแล้วเพชรอ้าวเดี๋ยวนะถ้าฟิกเซอร์ไปได้ครับเพชรบอกขอลองบ้างจะรอดบ้างหรือเปล่า
เพชร
เรารอดนะตรงนี้แล้วอาร์ไนขึ้นมาครับค่อยๆดันนะเหมือนจะฝืนเล่นแล้วนะ
ฟิกเซอร์มาแล้วครับ
ออกมาตรงนี้ฟิกเซอร์ก็ขับไปโอ้ยได้มาหนึ่งแบบนี้เพื่อนต้องมานะแล้วเมจิกครับแต่เอายุงลายไปก่อนไหมฟิกเซอร์ขอหน่อยตรงนี้งัดมายุงลายกับฟิกเซอร์ตัดจัดไปหนึ่งครับผม
ชนหนึ่ง ใช่ครับฟิกเซอร์ตัดตรงนี้ได้ครับในขณะเดียวกันโอซาก้า77 ไประเบิดใส่ตัวอาร์มซ่ามาด้วยฮะเหมือนไมเซตตอนนี้เกือบจะโดนลือทั้งตี้แล้วและเป็นเมจิกที่ได้เปรียบเลยครับจังหวะเพชรขับมาเนี่ยคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ได้เลือกที่จะจู่โจมครับกลับการตัวฟิกเซอร์เลือกที่จะชนแล้วลงแล้วเก็บไมเซตตรงนี้ลือเดี๋ยวตัวเองทั้งตี้ครับเหลือ3ทีมแล้วเมจิกเข้าไปลื้อเลยลื้อเข้าไปเคลียร์ทางด้านดีบูตรงนี้ครับเดพยายามจะเล่นอยู่โดนบูอ้อมนอกสมิงอ้อมในแต่งกันไปแต่งกันมาแล้วเป็นเมจิกปิดดีบูได้จบอันดับ3ไปฮะเหลือไมเซตกับเมจิกเมจิกมีโอกาสคว้า triple Booyah ฮะ
เอาแล้วบ้านใกล้เรือนเคียงตรงนี้บ้านไหนจะแตกก่อนกันนะแต่
ใกล้จริง
โอ้แล้วดู
คือใกล้ทั้งที่ที่เขาอยู่และใกล้ทั้งสังกัดเขาด้วย
ครับ
แล้วเมจิกเจอตัวไมเซตดูครับไม่ว่าจะเป็นใครได้แชมป์มันก็ปวดใจกันไปซะทั้งหมด แล้วเหลือกัน 3-3 เท่ากันด้วยอะไรมันจะฟ้าลิขิตปานนั้นนะผู้ชมจับตามองดีๆตัวฟิกเซอร์ไหลเข้ามาแล้วครับตัวบูแล้วย้อยไปก่อนตุ้มไปไม่ถึงอาร์มซ่าฟิกเซอร์อ้อมขวาฟิกเซอร์โดนยิงก่อนกำลังจะน็อกดาวน์ตรงนี้เปิดมาติดคนอ้อมฟิกเซอร์กำลังจะล่วงไปแต่ว่าเก็บได้เก็บบอลได้แล้วมีคนอ้อมทางด้านนอกคือโมโมทาโร่ครับแต่โมโมทาโร่ล่วงลงไปก่อนแล้วกันว่าตอนนี้ทางด้านตัวบูแล้วก็สมิงตามเข้าไปเก็บแล้วเป็น
ไม่
triple Booyah ของเมจิก จริงๆอะ
โอ้โหวันนี้
โอ้โห
เป็นวันของ Magic Esport ครับโอ้โห
เป็นไง วันของผมด้วยผมทายถูก
สุดยอด
ไง โอ้โหเมจิก ยอดจริง
โอ้ยฟิกเซอร์ครับยังคงไว้ลายอยู่เก็บ
โอ้ฟิกเซอร์
EQ ไปได้ตรงนี้แล้วจะเข้ามาชาร์จกันต่อหรือเปล่าฟิกเซอร์บอกแป๊บเดียวเท่านั้นครับเลือดผมเต็มแล้วตอนนี้ครับสมิงครับเลือดไม่เต็มพร้อมกับคาเว่นด้วยแต่คาเว่นจัดตัวของปอนกอฟไปได้ก่อนแล้วซ้ำไปอีกหนึ่งเมจิกเริ่มมาแล้วเหมือนกันครับแล้วโกตอนนี้ครับอ่านเกมไวมากว่าแบบรู้ว่าเขาจะต้องทำไงต่อแล้วดูฟิกเซอร์ดูฟิกเซอร์ไม่หยุดแค่นี้ครับความ
มาต่อ เฮ้ย
aggressive นี่เลยครับผมเลือดหนุ่มครับมันไฟแรงครับเลือดมันร้อนอย่าเพิ่งห้ามพี่ไอ้น้องแล้วฉัน
รู้ คมจัด
ฉลับมาตรงนี้แป๊บเดียว snap มาไม่ถึง2วิฟิกเซอร์บอกจัดเข้าให้แล้วตอนนี้กำลัง on fire 3 kill ไปแล้วเข้ามาก่อนอีกหนึ่งแล้วจะถอยยังไงดีล่ะทีนี้สำหรับทางด้านพีคอกครับแล้วใส่ก็ต้องใส่สุดแล้วครับพีคอกบอกก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรอยู่แล้วแล้วระเบิดเข้ามาก่อน1ทีตรงนี้ครับผมคาเว่นครับได้แพทริกไปอีกหนึ่งโอ้แล้ว
ต่อเนื่อง
timing ที่ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นจริงๆกับตัวพีคอกชุบขึ้นมาได้ก็จริงครับแต่ตอนนี้สวนกลับมาสปิงร่วงลงไปจากตัวของนิกกี้ครับผมแล้วฟิกเซอร์ครับได้นิกกี้กับมือไปแล้วตอนนี้เหลือแพทริกคนเดียวเท่านั้นจากตัวของพีคอกต้องรับกันอีก2คนตรงนี้แล้วสุดท้ายไม่ไหวครับโดนลื้อหมดตี้จนอันดับ9ไปถือว่ามาได้ไวจริงๆสำหรับทางของเมจิกครับดับ6ไปจากการเข้ามาชาร์จของเมจิกแล้วตอนนี้เมจิก10
โอ้โห
kill เข้าไปแล้วบอกแล้วว่ากลิ่นมันกำลังมากลิ่นมันกำลังมา11
โอ้แรง หลังมา
kill ตรงนี้แล้วสะบัดเข้ามาก่อน1ทีแล้วโดนสวนครับผมโมดี้ครับและโดนบูซ้ำอีกหนึ่งเฮ้ยแล้วยังฟิกเซอร์ได้อีกหนึ่งแล้วตามไปที15
ไม่ใช่ โอ้ ยังอยู่
kill จากเมจิกเลยจะเชื่อ
โดนชาร์จนะครับในจังหวะเมื่อกี้แล้วได้ยิงฟรีจาก CCG ตรงนี้ด้วยครับเป็นโดนบูขอไปแล้วไล่โซนออกมาโอ้โหแต่ก็โดนสวนกลับมาเสียไป70 damage เหมือนกันตีตรงนี้ด้วยฮะ
นี่แหละ
ไมเซ็ตนะฮะ
เลือดหนุ่มครับมันกำลังร้อนครับผมโอ้แล้วเนมฮอตตรงนี้ไปอีกหนึ่งแล้วฮันเตอร์ส่งฟิกเซอร์กลับมาได้ครับแต่จะมีผลอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้โดนปิดไปจบอันดับ3และ18 kill จากเมจิกแล้วตอนนี้ครับ 3-1อีก kill เอาแล้วเพื่อนชะตาหัวขาดแน่นอนและเห็นย้อยๆไม่โดนครับขออีกหนึ่งลูกโดนบูบอกว่ากระสุนมันยังมีอยู่เยอะแล้วสวนกลับมาตรงนี้สมิงล่วงเหลือ2เอาแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วฉลับโดนตัวเองโดนใจเย็นนะเพื่อนนะตรงนี้แล้วเคาะเข้ามาอีกหนึ่งเคาะเข้ามาอีกลูกหนึ่งไหมโบะเข้าให้อีกหนึ่งเอาแล้วอยู่ได้อยู่ไปตรงนี้นะครับผม
อีกหนึ่งโอ้โห M79 อุ้ยจังหวะสวนด้วยฮะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ อยู่ได้อยู่ไปเราอยู่แบบอากาศสบายๆหายใจแบบสะดวก
โอ้โหครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากตรงนี้
ไอคิวบอกโดดเลยกว่า
โบะเข้าให้และกลิ่นมันมาของจริง19 kill จากเมจิกครับผม
การันตี Booyah ด้วย12แต้มตรงนี้ มาเน้นๆเลยน่าจะกลับมาอยู่ในเส้นทางของการชิงอันดับในการขันวันสุดท้ายของวันนี้